สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 21 มิถุนายนก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 21 มิถุนายนครับเลข 5 ตัวออก 18399 18399 เลข 3 ตัวบนออก 399 399 เลข 2 ตัวบนออก 99 99 เลข 2 ตัวล่างออก 56 56 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 21 มิถุนายนครับเลข 5 ตัวออก 18399 18399 เลข 3 ตัวบนออก 399 399 เลข 2 ตัวบนออก 99 99 เลข 2 ตัวล่างออก 56 56 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 21 มิถุนายนครับเลข 5 ตัวออก 18399 18399 เลข 3 ตัวบนออก 399 399